การ เข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ คิดว่าการทำแบบนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริงๆหรอคะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
สัปดาห์ที่ผ่านมาองค์กรตำรวจถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนักมากเพราะกลตร.หรือคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนตำรวจชี้มูลว่าพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็คืออดีตผบ.ตร.เนี่ยพร้อมพวกอีกกว่า200นายมีมูลผิดวินัยปมรับส่วยเว็บพนันใครจำข่าวปี67ได้ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กต่อซัดกับบิ๊กโจ๊กนัวมากท้ายด้วยอำนาจลึกลับที่หนุนหลังบิ๊กต่อก็ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกบุคคลบ้านแล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บนั่นนี่นู่นแล้วก็ต้องออกจากราชการปีนี้บิ๊กโจ๊กเลยเอาคืนบ้างแกคงคิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะถ้าลงนรกก็ไปพร้อมกันหมดเนี่ยแหละสังคมก็เลยหูตาสว่างเลยได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปกรรมาธิการความมั่นคงที่โรมเป็นประธานย้อนหลังมันมีถ่ายทอดสดอยู่ในช่องเฟนทอล์กประเด็นก็คือถ้าอยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรข้อที่1ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆเร็วๆที่ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งในตำแหน่งสูงๆรับส่วยทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาต่างๆเอาคนพวกนี้ออกจากองค์กรตำรวจให้หมดหรือข้อ2สั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเข้าแถวแล้วก็อัดคลิปคนคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกข้อไหน
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
เฉลยค่ะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แล้วมันไม่ใช่ที่เดียวทุกคนถ้าทุกคน search คำว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ทุกคนจะเห็นคลิปแบบนี้ เต็มไปหมดเลย อาจจะไม่ใช่โรงพักอ่ะ โอเค เชื่อแล้ว
และไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
จังหวัดพังงานะคะ
ตามระเบียบ
เลื่อนลงมา
ต่อไป เป็นคำกล่าว
อันนี้กระปอ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเรา ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้วจ้า วังน้ำพุส่งเข้าประกวด อันนี้ที่ไหนเอ่ย ลำปลายมาศบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
อันนี้ที่ไหน เทียนทะเลกรุงเทพมหานครค่ะเขตใกล้ๆนี้
พวกเราเป็นคน
เราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่
อันนี้ไหนเอ่ย
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
หลักสอง หลักสองกรุงเทพไหม
เราเป็นตำรวจของประชาชน
อันนี้นะคะ ภูธรปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด
องค์กรอาชญากรรม
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้ว
ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
พวกเราเป็นตำรวจของประชา
พวกเรา
ตำรวจของประชาชน
กับพาชัย2กรุงเทพ
ข้าพเจ้า ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
ผู้กำกับนำ สาระสาระสาระ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
หลังจากที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มขึ้นมาเลยไหมทุกคนตั้งคำถามเหมือนเราไหมว่าไอการทำแบบนี้เหมือนกันทั้งประเทศเป็นแพทเทิร์นเดียวกันน่ะ มันต้องได้รับคำสั่งมาจากผู้นำองค์กรคำถามก็คือใครมันเป็นคนเลือกวิธีการให้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ท่านผบ.ตร.อยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนกันแบบนี้หรอ หรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีคนไหน ท่านเห็นดีเห็นงามกับการทำอะไรแบบนี้หรอ แทนที่เราจะมาพูดคุยกันจริงๆจังๆเรื่องการปฏิรูปองค์กรตำรวจเอาคนชั่วออกไป แต่ท่านเห็นดีเห็นงามกับการ เข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ คิดว่าการทำแบบนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริงๆหรอคะ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว